เขาได้บอกเลิก หลังจากนั้นไม่นานครับที่บ้านเขาให้มั่นกับผู้ชายคนนั้นผมไม่รู้ว่าเพราะว่าเขาเห็น ผมอะ ยังไม่ดีพอสำหรับลูกสาวเขาหรือเปล่า
วันหนึ่งที่มันต้องแบบ ไปกันคนละทาง มันแค่รู้แล้วเราเราไม่เห็นว่าสุดท้ายเราจะจะไปจบกันที่ตรงไหนอะ เรายอมหยุดแล้วให้เขาเดินไปเราอาจจะเห็นเขาชัดเจนขึ้นก็ได้ มองเขาอยู่ข้างหน้าเราอะไรเงี้ย แต่แค่เราไม่ได้เดินอยู่ข้างๆกัน
มันเป็นเพราะฉันเอง ยังดีไม่มากพอ ทำที่เธอขอไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป
การจากลามันไม่ได้สิ้นสุดแค่เราแบบ
ก็เข้า
เราบอกเขาอะค่ะ
ใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามาก
แต่ว่าบางทีมันยัง ยังอยู่ในความทรงจำของคนทั้งคู่ไปตลอด
คงไม่ต้องรอ
แล้วแม้ว่าจะลากันด้วยเหตุผลไหนก็ตามอะไรเงี้ย ว่ามันยังมีเรื่องดีๆ รออยู่ในชีวิตอะไรเงี้ย
ท้ายความผูกพันมันก็ยังมีอยู่ครับ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ แต่เราก้าว เราก้าวข้ามจุดนั้นไปไม่ได้แล้ว เขาเลือกไปแล้ว
เมื่อเธอจะไปก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ
เสียดายเหมือนกันที่เราอาจจะไม่ได้อยู่ ในอนาคตกับเขาอย่างเงี้ย
พยายามไม่คิด ผมก็เดินตามทางของผมต่อ
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทาง